ใครกำลังชอบรถคลาสสิกโดยเฉพาะ BMW E46 นะครับ วันนี้ BMW E46 330i เข้ามาซ่อมนะ มันเป็นรถที่ขับดีลูกค้าบอกอย่างนี้นะ จริงๆ ตอนแรกลูกค้าก็ลังเลนะครับว่าจะซ่อมดีไหม เพราะเอาจริงตอนนี้รถมันขายกัน 200,000 กว่าบาทนะครับ 300,000 ก็มีแล้วแต่สภาพ แต่ซ่อมทีนึงอ่ะก็แสนกว่าบาท คันนี้ลูกค้าเนี่ยซื้อกับเราเองลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วมันถึงระยะเวลาที่มันต้องซ่อม ปัญหาที่เจอหลักๆนะรั่วนะครับ แล้วสตาร์ทไม่ติดแล้วรถจอด แล้วสุดท้ายตัวเกียร์นะครับมันหมดอายุแล้วมันพังแล้วเนาะเราจากการซ่อมทั้งหมด คันนี้เบ็ดเสร็จประมาณแสนกว่าบาทนะครับ คุณลองคิดดูแล้วกันว่าแสนกว่าบาทคุ้มไหม แต่บอกเลยว่าพอซ่อมเสร็จอ่ะเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ ขออย่างเดียวคุณต้องเอามาใช้นะครับ ถ้าจอดมันมีโอกาสพังสูงมากนะครับ รถเก่ามัน 20 กว่าปีแล้วเนาะ แต่บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีมากนะครับ EC6 เครื่อง 330นะผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับติดเท้ามากๆเลย ใครอยากจะ restore เก็บไว้ใช้นะครับ แนะนำว่าหาสภาพดีๆ หรือเอาเข้ามา restore เพื่อเก็บไปพร้อมใช้ ผมบอกเลยว่าขับดีมากนะ แล้วอนาคตอะไหล่บางอย่างจะถูกลงนะครับ บางอย่างนะอะไหล่จีนเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ แต่อะไหล่รอบเครื่องแนะนำว่าใช้ของแท้จะจบกว่า เดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวกันครับว่าแล้วคันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ใครจะซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ 0990966661 ได้เลย
มีรถเข้าตรวจเช็ค 1 คันนะครับ เป็น BMW E46 นะครับ เป็นเครื่อง 330 คันนี้สไลด์มานะครับ เมื่อกี้ลงมาสดๆร้อนๆเลย คันนี้ลูกค้าแจ้งมาหลายรายการนะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เบรกน้ำมันรั่วนะครับ แล้วก็อื่นๆนะ ระบบไฟนะไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้จอดนาน ตอนนี้เสนอเปลี่ยนแบตก่อนเลยนะ แบตชาร์จแล้วไม่เก็บไฟนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> ข้างในนะ คันนี้ชาร์จแบตเลี้ยงไฟไว้นะครับ เพื่อที่จะเปิดสวิตช์ on นะ เปิดสวิตช์ on ปุ๊บลำโพงซ้ายขวานี่มีเสียงดังนะ ก็ปิดก่อนปุ๊บ มันดังเหมือนช็อตๆนะ เวลาเราเปิดสวิตช์มันดัง ดังนะฮะลำโพงดังขึ้นมาเอง ก็รถจอดนานนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้น้ำยาแอร์รั่วอะไรประมาณนี้แหละ ลูกค้าแจ้งมาเยอะอยู่ เดี๋ยวเรา เช็คให้นะครับลำโพงดังอีกแล้ว มันดังเหมือนมัน ช็อตนะ เนี่ยเปิดปิดสวิตช์ on ดังเองนะเนี่ย ลำโพงซ้ายขวาดังเองนะ เดี๋ยวเช็คตัวรีโมทนะครับ กดเปิดปิดได้หรือเปล่า โอเค ล็อกได้ ปลดล็อกได้ ล็อกได้ ปลดล็อกได้ โอเคครับ BMW E46 นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม เครื่องยนต์ เดินนิ่งอยู่นะ สตาร์ทตอนเช้าเครื่องยนต์ไม่มีอาการกระพือหรือว่าสะดุดนะครับ เดี๋ยวเร่งดูว่า ตอบสนองดีหรือเปล่า หน้าจอ ไม่มีไฟโชว์นะ DSC ทำงานได้ปกติ โอเค รถตอบสนองคันเร่งดีนะครับ เดี๋ยวเกียร์เดี๋ยวไปลองขับดูก่อน เกียร์คลิกปกติหรือเปล่านะ แอร์ไม่เย็น ได้กลิ่นน้ำมัน เหม็นไหม้เข้ามาในรถ น่าจะเป็นชุดยางฝาวาล์วนะ ควัน นะ ควันค่อนข้างขาวเลยนะเนี่ย ขาวปนเทาๆนะ รถน่าจะไม่ได้ขับเดี๋ยวต้องไปลองขับดูก่อน ควันขาวจะหายไหมตอนนี้เรามาทดลองขับนะครับเกี่ยวกับเกียร์นะ จังหวะเกียร์3ไปเกียร์4นะรู้สึกว่ารอบเกียร์มันจะเปลี่ยนช้ามากนะครับ อาจจะเป็นรถจอดนานด้วยเปล่า ตอนนี้ เวลาเบรกนะครับมีอาการสะท้านที่ตัวแป้นเบรกนะครับอันนี้จะไปเช็ค จานหน้าอีกทีหนึ่งจานน่าจะมีปัญหานะครับ ก็อาการเกียร์เปลี่ยนช้านะครับ เร่งไป 3,000 รอบเกียร์ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เกียร์2เกียร์3เปลี่ยนปกตินะแต่3ไป4ยังไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ยลากรอบอยู่ เนี่ย ศูนย์ตอนนี้ test รั่วน้ำฝาท้ายนะเวลาเราปิดลงไปนะครับเนี่ยฝั่งหลังซ้ายนะ
ประมาณนี้เลย
น้องแจ้งว่ามันมองจากด้านในนะทะลุออกมาเห็นแสงจากข้างนอกนะเพราะว่ามันปิดไม่สนิทนะเวลาเอาน้ำราดปุ๊บน้ำมันรั่วเข้าตรงท้ายนะฝั่งนี้นะแต่ฝั่งนี้ไม่เข้านะเข้าข้างเดียวคือฝั่งนี้นะครับเนี่ยเข้าตรงนี้นะ เดี๋ยวเราปิดฝาท้ายให้ดู นี่ดูมุมมัน มุมข้างเนี้ยมันเผยอขึ้น มันไม่แนบสนิทนะแล้วร่องมันก็ใหญ่ แล้วเรามาดูหลังขวานะ หลังขวาเนี่ยร่องมีแค่นิดเดียวนะแล้วมุมขอบเนี่ยมันไม่เผยอขึ้นนะครับเนี่ยเวลาเอามือลูบอย่างเงี้ย มันไม่สะดุดมือเท่าไหร่แต่ข้างนู้นนะ มันเผยอขึ้นสูงเลยเนี่ย เห็นไหมมันคนละระดับกันเลยนะแล้วร่องก็ใหญ่ด้วยเวลาฝนตกแล้วน้ำเข้านะหรือว่าล้างรถเนี่ยน้ำก็เข้าแล้วนะครับ
เครื่อง M54 6 สูบนะครับ 3,000 cc นะครับ คันนี้เข้ามา service ชุดใหญ่นะครับ หลายรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บรั่วเครื่องยนต์นะครับ เก็บรั่วระบบท่อ power นะครับ แล้วก็ระบบท่อน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็จัดการรื้อเบื้องต้นมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนนะครับก็คือ ซีลยางฝาครอบวาล์วพร้อมลูกยางนะครับ ลูกยางฝาวาล์วนะครับ ตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็รื้อท่อคอยดีนะครับ เพื่อทำการ service อุปกรณ์รอบเครื่องต่างๆ อุปกรณ์รอบท่อ พวกวาล์ว PC วาล์วปรับแรงดันของท่อ คอยดีนะครับ ตอนนี้เราก็จัดการรื้อมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยน ตัวยางท่อร่วม ID ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นท่อลมต่างๆนะครับ จัดการเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้จะเป็นคอยดีที่เรารื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น แผง ข้างหม้อน้ำนะ กัดกร่อนนะครับสภาพมัน สีเปลี่ยนนะครับจากสีดำเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะเนี่ยอันนี้มันเริ่มก่อนแล้วนะครับจากการเปลี่ยนให้นะครับเบิกของมาเรียบร้อยนะตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ เบิกมาเรียบร้อยนะครับจากการเปลี่ยนให้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นท่อ power นะครับตัวนี้เดี๋ยวจัดการย้ำใส่มาให้ใหม่นะครับแล้วก็คอยดีเราจัดการเบิกชุด PC valve มาเรียบร้อยที่อยู่กับคอยดีนะครับ เรามาดูของที่เราเบิกกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นของ service ทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นชุด PC valve นะทั้งหมด5ตัวนะครับพร้อมวาล์วปรับแรงดันนะครับแล้วก็ท่อ power นะครับ O-ring ID นะครับ แล้วก็ท่อดูดอากาศของ Air Max นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ซีลเพา โทษครับอันนี้เป็นซีล เฟืองท้ายนะครับแล้วก็ซีลเข้าเหวี่ยงหลังเครื่องนะครับ พร้อม service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์คันนี้มีเปลี่ยนเกียร์นะครับตัวนี้เกียร์มีปัญหานะครับจากการเดี๋ยวเรา ตามหาเกียร์ให้นะแล้วก็ service เปลี่ยนประเก็นอ่างเกียร์กองเกียร์แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์พร้อมเต็มระบบนะครับแล้วก็คันนี้มีการ service ต่อไปนะจะเป็นระบบแอร์นะครับเราก็จัดการเบิกของแอร์มาเรียบร้อยนะครับจะเป็นคอยเย็นนะครับแล้วก็วาล์วแอร์แล้วก็เป็นตัว dryer นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับให้ช่างจัดการเปลี่ยน อุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากการเปิดข้อคอยดีออกมานะครับเราเจอจุดที่ ต้องเปลี่ยนเพิ่มนะจะเป็นตัววาล์วตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าวาล์ว แรงดันเกี่ยวกับ เข้าปั๊มลมนะตัวนี้นะครับจะเป็นวาล์วแรงดันหัวมันแตกนะครับเดี๋ยวต้องหาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวยังไงเสนอเพิ่มไปนะครับ ส่วนท่อต่างๆของที่ต่อกับวาล์วเนี่ยเดี๋ยวเราดูให้ เสนอเพิ่มไปอีกทีว่าต้องเปลี่ยนท่อตัวไหนบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยท่อลมพวกนี้เนี่ย คอมันเริ่มแตกร้าวนะครับมันจะมายาวทั้งเส้นเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราดูให้อีกทีนะครับว่าสามารถเทียบใส่หรือว่า แปลงใส่ยังไงได้บ้างนะครับ
อันนี้เป็นอะไรนะครับของรถ BMW E46 330i นะ เนื่องจากว่ามีอะไรหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ทั้งระบบแอร์ช่วงล่างทั้งหมดนะ นี้จัดการเบิกมาให้อุปกรณ์รอหมดแล้วนะครับ ซีลต่างๆที่รั่วนะครับ เวลาทำเราต้องยกเครื่องออกมาก่อนเนาะ ตอนนี้ต้องทำการยกห้อยเครื่องไว้นะครับ เพื่อจะ service
BMW E46 330i นะครับตอนนี้เราก็จัดการ เปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกยางรองน็อตทั้งหมด15ตัวจัดการให้เรียบร้อยนะต่อมานะครับเดี๋ยวเรา ทำ service เกี่ยวกับตัวคอยดีนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนท่อ ต่างๆของหม้อลมแล้วก็ชุด PC valve นะครับแล้วก็จัดการเปลี่ยนนะครับประเก็นข้อร่วมไม่ดีนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดคอยดีมาเรียบร้อยนะเห็นนะครับเดี๋ยวเราทำการ service เปลี่ยนให้นะครับเราเตรียมอุปกรณ์อะไรพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเกี่ยวกับชุดท่อ PC valve นะครับทั้งหมดเนี่ยเราเลือกมาแล้วของเดิมลูกค้าเนี่ย จัดการ service ให้นะครับ
E46 นะครับ ตอนนี้เราจัดการรื้ออุปกรณ์ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะถอดเกียร์ก่อนอย่างแรกเลยนะครับ จัดการเปลี่ยนเกียร์ก่อนก็จัดการเปลี่ยนเกียร์ก่อนเนื่องจากว่าเกียร์ต้องเปลี่ยนเกียร์มือสองนะครับ สภาพเกียร์ตามอายุไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เกียร์แล้วนะครับ เรากำลังจะ service นะครับ เช็คเกียร์ทั้งหมดนะ ใส่เข้าไปในรถ BMW E46 330i เรานะครับ ซีลเพลาขับนะครับ เบิกศูนย์มา เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ ตอนนี้เราจัดการถอดสาย belt นะครับ เพื่อจัดการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดูว่าเสียที่ตรงไหนนะ จากเครื่องสมบูรณ์เรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังทำระบบแอร์ข้างในแล้วครับ ต้องรื้อเปลี่ยนตู้แอร์ ต้องรื้อทุกอย่างออกมาหมดนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนตู้แอร์ข้างใน รถเก่าใช้เวลาทำค่อนข้างนาน เรากำลัง vac เติมน้ำยาแอร์ให้ใหม่นะครับ จัดการเปลี่ยนตู้ข้างในนะครับ จัดการด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราเปลี่ยนคอยตู้คอยเย็นนะครับ แล้วก็ blower นะครับ แล้วก็
ครับ
วาล์วแอร์นะครับ ตอนนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เขา vac เติมน้ำยาอยู่ข้างในนะครับ
ตอนรถเข้ามาตอนแรกครับ รถมีอาการแอร์ไม่เย็นครับมีแต่ลมร้อนนะครับความเย็นไม่ออกเลย
ใช่ ความเย็นไม่ออกเลยนะครับ
กุญแจ EC6 ของลูกค้านะครับ กดใช้งานไม่ได้นะครับ เรามาตรวจเช็คคลื่นแล้วนะครับ โอเค ตัวเมนบอร์ดยังตอบสนองดีนะครับคลื่นยังออกนะครับเป็นคลื่น315 นะ เดี๋ยวเราจูนรีโมทให้ใหม่นะครับ ถ้าจูนรีโมทได้ก็ไม่ต้องทำดอกกุญแจนะครับคลื่นเสร็จเรียบร้อยนะครับรีโมทยังตอบสนองนะ เราจูนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกนะ ใช้งานได้นะครับ
E46 นะ อาการที่น้ำเข้าทางท้ายนะครับ ช่างเรามุดเข้าไปดูที่คลิปที่แล้วเนาะคือน้ำมันมีรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตามอายุของมันคือยางมันคด ตอนนี้เราจัดการเบิกใหม่ของแท้นะ คราวนี้ตอนนี้แข็งมากเลยครับ อย่างที่สองเขาตั้งฝาท้ายใหม่นะครับ ฝาท้ายตรงเนี้ยมันไม่ได้ระยะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันเข้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวช่างเขาจัดการปิดรูตรงนี้ให้นะครับ ตอนนี้น้ำฝาท้ายไม่เข้าแล้ว แล้วก็เครื่องยนต์เขาจัดการเบิกอะไหล่มาแล้ว เดี๋ยวจัดการถ่ายคลิปให้ดูนะครับ รอคิวนิดนึง เราจัดการเครื่องยนต์ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนที่ฉีดน้ำฝนเรียบร้อยนะครับ ฉีดได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ข้างในเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เบลต์นะ ดึงขึ้นไม่มีกระดุดแล้วนะครับ ดึงปกตินะ นี่ดึงปกตินะครับ ปล่อยหลุดนะครับ แต่ปกติที่ลูกค้าแจ้งมาคือเนี่ยคือมันติดตลอดนะครับ อันนี้ถ้าดึงก็ติดแล้วนะ ถ้าดึงติดนะ แต่ถ้าปล่อยธรรมดาไม่ติดแล้วนะครับ ปล่อยไหลใช้งานได้ปกติ คันนี้จริงๆเขาซื้อกับเราเนาะ จริงมีคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็คันนี้เบาะเป็นเบาะ M แท้นะครับ นี่เป็นเบาะ M แท้เลย แก้ให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดการขัดไฟหน้าให้นะครับพี่ เนื่องจากว่ารถหล่อแล้ว แต่ไฟมันเหลืองไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดการขัดให้ฟรีครับ แล้วก็ ตัวยางตรงนี้นะครับน้ำมันชอบเข้าเดี๋ยวผมมียางอยู่เนาะมันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ช่วย save เรื่องน้ำให้นะครับ
ศูนย์นั้นเราจัดการทำการ test เอาน้ำราดดูนะครับว่าน้ำยังมีเข้ามารั่วในตัวท้ายรถหรือเปล่านะครับเราจัดการ test นะครับก็คือเอาน้ำราดเรียบร้อยนะเช็คแล้วก็ ไม่มีน้ำรั่วแล้วนะครับ ทั้งซ้ายขวานั่นเนี่ยครับ แห้งสนิทนะครับไม่มีน้ำมานองแล้วนะครับจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะเปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนลูกยางต่างๆที่อยู่ท้ายรถนะจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ test แล้วน้ำไม่รั่วแล้วนะครับ นี่แจ้งไว้ก่อนนะครับเราทำการเช็คไฟนะครับก็คือของลูกค้านะครับมีไฟโชว์เกี่ยวกับไฟท้ายนะโชว์บ้างไม่โชว์บ้างนะครับแต่เราตรวจเช็คดูก็คือไฟหรี่ หลังด้านขวาลูกค้าไม่ติดนะครับอันนี้เป็นแผงแต่ง LED นะครับ ซ่อมไม่ได้นะ มันเป็นของแต่ง LED นะครับ อันนี้ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับก็คือไฟหรี่แต่ไฟเบรกติดนะครับไฟหรี่หลังขวาไม่ติดนะครับโอเค test ไฟหน้านะครับเปิดไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ลูกค้าวงแหวนนะครับเสียหนึ่งข้างนะครับข้างด้านขวานะครับ วงแหวนไม่ติดหนึ่งข้างนะครับ เปิดไฟต่ำครับ โอเคไฟต่ำติดนะขอทบไฟสูงครับ โอเคขอไฟผ่าหมากหนึ่งครั้งครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับผ่าหมากติดนะครับ ก็ข้างหน้านะครับมีไฟหรี่ วงแหวนนะครับด้านขวาไม่ติดหนึ่งดวงนะครับ
ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ BMW E46 330i เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าทำออกมาแล้วรถขับดีมากนะคันนี้จริงๆลูกค้าน่ารักมากนะครับลูกค้าซื้อกับเราภายในเบาะ M3 ก็เป็นของแท้ที่เราจัดการใส่ให้เขาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าจริงๆขับโคตรดีและโคตรสวยเลยเก็บ detail เล็กๆน้อยๆตามอายุนะครับมันอาจจะไม่ได้ร้อยแต่ถามผมว่าแค่ขับมันก็สนุกมากๆแล้วใครชอบรถนะผมแนะนำว่าซื้อให้ครบแนะนำว่าซื้อรถแบบนี้นะครับยกขึ้นดูรอยรั่วดีที่สุดนะ อย่าซื้อแต่สวยนะครับเพราะเนื่องจากว่ารถมันถูกเวลาคุณเจอซ่อมหนักๆมันแพงนะครับมันก็ไม่ได้ถูกมันอะไรแต่ละชิ้นมันถูกแต่รวมๆกันมันหนักเหมือนกันดังนั้นซื้อรถซ่อมจบๆคุ้มกว่าหรืออยากจะเอารถเข้ามาซ่อมนะครับโทรมาที่ 0990966661 ได้เลยหรือ @knowname ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย